สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านตอนเช้านะคะ วันนี้วันหยุดก็เลยมีเวลาถ่ายคลิป เก็บคลิปข้างหลังบ้านเป็นเวลานานๆค่ะ อันนี้ก็เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เอาวัวมาเลี้ยงมาปล่อยเลี้ยงตรงทุ่งนาหลังบ้านของดิฉัน เพราะว่าหลังบ้านของดิฉันไม่ได้ห้ามเลี้ยงสัตว์ค่ะ ที่นาบางที่เขาก็ห้ามเลี้ยงนะคะ จะมีการเอาธงสีขาวมาปักไว้เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่า ถ้านาตรงไหนที่มีธงสีขาวปักไว้ก็คือห้ามเอาสัตว์มาเลี้ยงค่ะ เพราะว่าแสดงว่าเจ้าของนาตรงนั้นเขามีสัตว์เลี้ยงของเขาเองค่ะ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วมีฝนตกนิดนึงก็จะมีหญ้าขึ้นนิดหน่อยพอให้วัวได้เล็มกินค่ะ อยากให้ฝนตกอีกสัก สามถึงสี่ ครั้งหญ้าก็คงจะขึ้นงามกว่านี้พอให้วัวได้มีหญ้ากินค่ะ เท่าที่คอยสังเกตดูในแต่ละวันตอนเช้าก็คือจะมาปล่อยเลี้ยงสตาร์ตรงทุ่งนาหลังบ้านของดิฉันค่ะ แล้วก็จะคอยปล่อยให้วัวกินหญ้าไล่ต้อนขึ้นไปทางฝั่งทิศตะวันออก ตามผืนนาที่ติดกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็พอช่วงบ่ายเขาก็จะเลี้ยงแบบไล่ต้อนกลับมาทางเดิมค่ะ เพื่อที่ว่าพอค่ำมาก็จะได้ไล่กลับบ้านค่ะ กลับเข้าคอกเหมือนเดิม และถัดมาอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นแล้วนะคะ เป็นขากลับของน้องวัวแล้วค่ะ พอเริ่มช่วงเย็นประมาณบ่ายสี่โมงเย็นค่ะ เขาก็จะไล่ต้อนวัวกลับมาย้อนทางเดิมนี่แหละค่ะ กลับมาแล้วก็จะมาเลี้ยงอยู่ตรงหลังบ้านของดิฉันอีก วัวก็จะมาเล็มกินหญ้าอยู่สักพักนึงก่อนที่เขาจะไล่กลับบ้านค่ะ มองดูแล้วก็ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้ว่าน้องวัวเขาจะอิ่มไหม นี่ถ้ามีฝนตกลงมาอีกสักหน่อยหญ้ามันก็คงจะขึ้นพอให้วัวได้เล็มค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะดีเนาะ คนที่เลี้ยงวัวก็คงจะใจชื้นขึ้นมาบ้างค่ะ นี่ค่ะ พอเวลาประมาณสี่โมงเย็นหรือสี่โมงครึ่งเจ้าของวัวก็จะไล่วัวกลับเข้าคอกค่ะ